สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปีวอกทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปโดยรวมของคนที่เกิดปีวอกนะคะ ประจำเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็น general reading ทั่วไปงานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ซึ่ง ปีวอกจะพิเศษหน่อยในเดือนนี้ก็คือคุณจะไม่ได้อยู่ในหนึ่ง หนึ่งในสิบสองวิดีโอ คือเป็นไปไม่ได้พอดี พอดีว่าตกหล่นก็เลยมาทำแยกคลิปให้นะคะ แต่ว่าหัวข้อเดียวกันก็คือดวงโดยรวมของชาวปีวอกประจำเดือนสิงหาคมจะเป็นเช่นไรนะคะ เราจะให้ไพ่เป็นคนไกด์ไลน์คุณแล้วก็คำแนะนำจากจักรวาลนะคะ อ่า ดวงครึ่งปีหลังนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังได้ตรง playlist นะคะ ถ้าตามหาคลิปไหนไม่เจอนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ มาดูกันนะคะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ในเดือนสิงหาปีวอกค่ะ ว้าว ปีวอกคุณน่าจะมีการพัฒนาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนสิงหานะคะกำลัง busy วุ่นวาย อ่าไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินความสัมพันธ์ คุณกำลังจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาโดยเฉพาะการเงินหรือว่าความสัมพันธ์นะคะ อ่า เห็นไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณกำลัง พัฒนาเรียนรู้หรือว่าไต่ระดับขึ้นไปในเรื่องของความ success ของคุณอะหรือว่าความมั่นคงในเรื่องใดที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ย มันจะออกมาในลักษณะแบบไหน ขอดูการงานก่อนนะคะ การงานปีวอกสิงหาค่ะ โอ้โห The World มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางคนได้งานใหม่นะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ งานที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าการต่างประเทศนะคะ งานที่คุณคาดหวังไว้ คุณจะกำลังจะได้ข่าวนะคะ จะมีการ เริ่มต้นงานใหม่ ได้โอกาสดีๆเข้ามา หรือใครที่กำลังจะทำโครงการโปรเจกต์อะไรต่างๆ นานาที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล การเดินทาง หรือว่าทรัพย์สินขนาดใหญ่นะคะ คุณกำลังจะ จบหรือว่าเริ่มต้น ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นคุณมาถูกทางแล้ว ถ้าคุณกำลังทำงานบางสิ่งบางอย่างว่าโอเคมันจะสำเร็จมันจะมันจะจบได้ดีไหมโครงการโปรเจกต์หรือว่ามันจะออกมาดีไหมคะ ในเดือนสิงหาดีค่ะมี The World จบโครงการจบโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณทำมันจะ complete นะคะ สมบูรณ์แบบได้นะ แต่จะต้องเหนื่อยหน่อยนิดนึงนะคะ หรือว่าคุณจะต้องใช้ความอ่อนโยนหรือว่ามีผู้รู้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยอย่าหัวร้อนนะคะ The Temperance แน่นอนมันมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของสาขาการงานใหม่ หรือว่าอาจจะย้ายตำแหน่งหรือว่ามีการเลื่อนระดับขึ้นไปเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะในเดือนสิงหาคมอาจจะมีข่าวดีในการเพิ่มเงินเดือนหรือว่าการงานเราได้รับโอกาสดีๆในการพัฒนาขยับขยายนั่นเองหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวนะคะโดยเฉพาะของสวยๆงามๆนะคะก็มีโอกาสอย่างยิ่งที่จะที่จะสำเร็จนะ นะคะในเดือนนี้ อ่ะต่อมาการเงินนะคะการเงิน ใครที่ว่างงานอยู่รอคอยงานใหม่มีโอกาสได้ข่าวงานใหม่ด้วยนะคะ อ่าขอดูการเงินของชาวปีวอกหน่อย การเงิน ไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือว่าเอกสารสัญญาหรือเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับบัตรเครดิตใช้เงินมาผิดประเภทรู้สึกว่าจะเหนื่อยกับการเงินหรือว่าการเคลียร์ภาระหนี้สินเดิมๆของคุณนะคะแต่ถ้าใครไม่ได้ไม่ได้มีภาระหนี้สินอะไรมาอาจจะเป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในลักษณะของ ของสวยๆงามๆหรือว่าตามใจตัวเองก็ได้นะคะ เนาะการเงินแต่ว่าการเงินของคุณน่าจะมาจากในเรื่องของการงานซะมากกว่านะคะหรือว่าการค้าขายอย่างเงี้ยก็ดีเช่นกันแต่ว่าถ้าใครที่รอคอยเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายเงินที่ รอเงินช่วยเหลืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นยากๆสักหน่อยนะคะแต่ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมอยู่นะหรือการเงินของคุณถูกหลอกถูกโกงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากก็อาจจะออกมาในลักษณะยากๆเหนื่อยๆหน่อยนะคะในเดือนนี้ ถ้า ถ้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมายเอกสารนะคะในเรื่องของการเงินหรือว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ เพลาๆลงบ้างก็จะดีนะมีโชคลาภไหม โชคลาภยังไม่ได้มีนะคะโชคลาภยังไม่ได้มีเกี่ยวกับการเงินนะอ่าทีนี้เรามาดูการเรียน การเรียนเป็นไม่ค่อยจะใส่ใจการเรียนเลยอะนะคะเป็นเบื่อเบื่อหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากจะใส่ใจโฟกัสอย่างอื่นกำลังมีความสุขรื่นเริงกับอะไรบางอย่างนะคะก็ไม่ค่อยจะใส่ใจการเรียนนะแต่มีความคิดที่โอเคจะกลับมาตั้งใจอีกครั้งนึงเอาไว้ก่อนขอขอสนุกขอใช้ช่วงชีวิตช่วงเวลาช่วงนี้ก่อนแต่เป็นเป็นช่วงที่อะถ้าการเรียนคุณอาจจะไม่สนใจก็ได้หรือคุณโฟกัสอยู่ที่อย่างอื่นมากกว่านะคะหรือมันเป็นช่วงที่แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆไม่อยากจะจับหนังสืออย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าการเรียนภายในเดือน สิงหาคมคุณอาจจะไปพัฒนานะคะบางคนเรียนคอร์สระยะสั้นก็ได้นะคะอยากจะไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองเลื่อนลำดับชั้นเรียนก็ได้นะหรือว่าคุณอยากที่จะไปต่อยอดกับสายอาชีพของคุณนะคะอืมมันก็เป็นไปได้บางคนได้รับโอกาสไปอบรมไปอะไรกับความรู้เพิ่มเติมอะนะคะได้นะในในเดือนสิงหานะคะ โอเคต่อมา สุขภาพล่ะคะ สุขภาพเป็นไงบ้าง สุขภาพก็ต้องพยายามออกกำลังกายนะ ใครที่สุขภาพไม่ดีอ่ะ เออ บางคนอาจจะออกกำลังกายหรือว่าอาจจะมีการที่แบบว่า ถ้าใครที่ป่วย แต่มองว่าคุณไม่ได้ป่วยอ่ะ <laughs> ใครที่ไม่สบายนะคะ อาจจะได้รับการดูแลรักษา หรือว่าคุณอาจจะใส่ใจตัวเองในเรื่องของสุขภาพมากขึ้น ออกกำลังกายไปซะอย่างเงี้ย อืม ต่อมาเรามาดูว่าความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของชาวปีวอกในเดือนสิงหา ว้าว The Sun อาจจะมีข่าวดี การขอแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวปีวอก โดยเฉพาะช่วงหลังครึ่งปี หกสาม จะมีข่าวดีจากทางไกล คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าธาตุไฟต่างชาติ หรือว่าธาตุน้ำก็ได้นะคะ อาจจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ได้รับ ได้รับอะไรดีๆ ได้ยินเรื่องดีๆจากคนรักของเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้รับของขวัญด้วยจากคู่หรือว่าคนรักนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็สามารถพัฒนากันไปได้อย่างดีนะคะ มี passion ซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามามอบรักให้คุณอย่างแน่นอน โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำหรือ ต่าง ต่างถิ่นต่างแดน หรือคนที่มีโปรไฟล์ดีสักหน่อยนะคะ มี มีความโดดเด่นทางสังคม หรือเป็นคนที่ โปรไฟล์ดีมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ หรือว่าฐานะดีสักหน่อยเนี่ยจะเข้ามาในเดือนนี้ก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดเนาะ โอเค ต่อมาเรามา ดูคำ guideline จากจักรวาลนะคะ ว่าจักรวาลจะ guideline อะไรให้คุณในเดือน ในเดือน ในเดือน บางคนนะ พัฒนาไปในลักษณะของการมั่นหมายแต่งงานในช่วงครึ่งหลังอะแต่ว่าคุณอาจจะเริ่มคุยกันในเดือน สิงหาในเรื่องของการขอกันแต่งงาน หรือว่าข่าวดีอะไรบางอย่างจากฝั่งของแฟนคุณหรือฝั่งของคุณมีการพูดคุยกันนะ อ่าขอ guideline สามใบจากจักรวาลนะคะ เนี่ยไพ่แต่งงานขึ้นอีกแล้ว The universe bring all I need to for blissful คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนสิงหาคมนะคะ การงานความสัมพันธ์ มั่นคงอ่ะ ความมั่นคงของชีวิตคุณจะได้รับในเดือนสิงหา The Star จงมีความหวังและมองโลกในแง่บวกนะคะ มีพลังศรัทธาในความรัก แล้วก็คุณจะมีเสน่ห์มากๆ การนำผลงานออกสู่สาธารณะ มีชื่อเสียง คุณจะโดดเด่นในโลกโซเชียลได้นะคะ ปีวอก ต่อมา คุณกำลังจะได้รับข่าวดี I am always open to the good news Clear energy ของคุณเปิดใจที่จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ จะมีข่าวดีเข้ามาโดยเฉพาะงานกับความสัมพันธ์นะคะ งานกับความสัมพันธ์ข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวปีวอก ก็ถือว่าดีนะ energy ของคุณดีอ่ะ การ การเรียนก็ไปต่อได้นะคะ สามารถเรียนไปได้สูงสุด แล้วก็ การงานของคุณก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ ได้รับโอกาสดีๆ ได้รับตำแหน่งที่ดี คุณจะมีความสุขอ่ะ คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณแบบว่าทำมาได้นะคะ แต่เสียอย่างเดียว หัวร้อนไม่ใช่เสียอย่างเดียวคุณขาดการวางแผนกับอะไรบางอย่าง step by step อะนะคะ อืมแต่ส่วนอื่นอะดีหมดนะคะก็ก็ถือว่าดีแต่โชคลาภไม่มีนะคะไม่มีโชคลาภ นะแต่ในเรื่องของความรักอะหนึ่งถ้วยมาเลยโดยเฉพาะคนโสดนะคะเปิด energy ของตัวเองนะกำลังจะเจอใครเข้ามาแล้วในเดือนสิงหาคมนะคะโอเคยังไงก็ขอให้ชาวปีวอกทุกคนโชคดีมากๆนะคะในเดือนสิงหาคมเป็นกำลังใจแล้วก็กด subscribe ไลค์แชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะถ้าตามหาคลิปไหนไม่เจอก็ไปดูได้ที่ playlist ถ้าสนใจอยากจะดูดวงฟรีไลฟ์สดดูดวงที่เพจนะคะก็ไปตามกันได้ที่ Facebook แอท โบวี่ หกสิบสี่ ตามชื่อของช่องเลยนะคะก็ลองไปเป็นเพื่อนกันได้นะคะโอเคนะยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะก็ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะชาวปีวอกคลิปนี้สวัสดีค่ะ